รอคุณหมอก่อน
มารินอยากอะไรนะ
มันอยากดูเบบี
รอก่อนนะคะ
มันอยากดูเบบีอยากต้นนะ
อยากเบบีทำอะไรนะคะ
อยากต้น
เดี๋ยวเบบีมานะ เดี๋ยวหมอย้ายเบบีมาให้มารินดูนะคะ
รอแป๊บนึงนะคะ เบบีเขาหลับอยู่หรือเปล่า
แอบดูแอบดู
เห็นไหมมารินเห็นไหม
มันอยากเป็ด
เดี๋ยวคุณหมอเขาเปิดให้ค่ะ
มันอยากตัวใหญ่ตัว
ดูเลยนะ เดี๋ยวรอคุณหมอมาเปิดให้นะ
มารินไม่เอามือเข้าปากนะคะ
มันอยากเป็ด
รอคุณหมอเปิดให้ลูกเราเปิดจากตรงนี้ไม่ได้
เปิดไม่ได้ นี่มารินดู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  เบบีมาหาแล้วแต่เบบีเขายังไม่แข็งแรงเขายังเป็นเบบีอยู่ยังเด็กอยู่มากๆเลย นี่อาจารย์อรดีพามาเห็นไหม อาจารย์อรดีอุ้มเบบีมานะ ร้องอยู่เลย น้องยังเด็กอยู่เลยน้องร้องอยู่เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus.